โดยล่าสุดค่ะทางประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐค่ะก็ได้สั่งไล่นายคริส เครปส์นะคะผู้อำนวยการของสำนักงานความปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานหรือ ซี ไอ เอส เอ เป็นที่เรียบร้อยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของ ซี ไอ เอส เอ ออกมาแถลงว่าไม่พบหลักฐานว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างที่นายทรัมป์ได้กล่าวอ้างมาโดยตลอดค่ะ ถ้าใครยังจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคณะกรรมการชุดดังกล่าวก็ได้ออกแถลงการเพื่อยืนยันว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐและก็ยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่ามีการแก้ไขระบบการลงคะแนนที่ส่งผลทำให้คะแนนนั้นหายไปด้วยค่ะ แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลทรัมป์มากที่สุดก็คือเว็บไซต์ของ ซี ไอ เอส เอ ที่ถูกเรียกว่าเป็น Rumor Control หรือสื่อที่ควบคุมข่าวลือนั่นเองที่ เว็บนี้นะคะคือชี้แจงข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งเพราะว่าบนอินเทอร์เน็ตก็มีข้อมูลมั่วเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเป็นจำนวนมากซึ่งนั่นก็รวมถึงข้อกล่าวหาของนายทรัมป์ด้วยค่ะนายคริส เครปส์นะคะก็เพิ่งทราบว่าตัวเองถูกไล่ออกจากงานจากข้อความบน Twitter ของนายทรัมป์เนี่ยแหละค่ะซึ่งได้เขียนไว้ว่าสิ่งที่นายคริส เครปส์ออกมาพูดเรื่องความปลอดภัยของการเลือกตั้ง สองพันยี่สิบ คือไม่มีความถูกต้องไม่มีความ accurate เอาซะเลยซึ่งก็ทำให้นายคริสถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอส เอ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะนายคริส เครปส์ได้พูดว่าอย่างไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
You've probably heard a lot this, this concept of a, of perception hacking, and that's, that's what we're uh, preparing for just as much as we are an actual full-blown cyber event. We could see in some cases either equipment malfunction, a misconfiguration, or yes, a hack. Uh, that could then be spun out into a much bigger situation or amplified and made sensational when in fact it's a minor issue. You've probably heard a lot.
นายคริสก็คือคนล่าสุดค่ะที่ถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ไล่ออกซึ่งก็เกิดขึ้นไม่นานค่ะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ไล่นายมาร์ค เอสเพอร์รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐออกเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีข่าวลือด้วยนะคะจากสำนักข่าว บี บี ซี ค่ะคือมันมีอีกสองคนที่อาจจะ ถูกเชือดเป็นรายต่อไปนั่นก็คือจีน่า แฮสเปลนะคะผู้อำนวยการของ ซี ไอ เอส เอ และก็คริส เรย์ผู้อำนวยการของ เอฟ บี ไอ ค่ะคือสองคนนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะถูกนายทรัมป์ไล่ออกเช่นเดียวกันนะคะตามรายงานของ บี บี ซี ค่ะ
ค่ะคริสเคฟนี่ก็มีรายงานว่าจริงๆแล้วเขาก็คาดการไว้ก่อนหน้านี้ค่ะคุณนนยนาว่าตัวเขาเองอาจจะถูกไล่ออกแล้วก็โดนปลดจริงๆสายฟ้าฟาดเลยนะคะเขาก็ได้ไปเปลี่ยนประวัติย่อของเขาทาง
ค่ะ
Twitter ค่ะบอกว่าผมเนี่ยก็คือผู้อำนวยการของ ซี ไอ เอส เอ คนแรกที่ถูกสั่งปลด เป็นการไปคล้ายๆกับฟ้องผู้คนในโลกโซเชียลมีเดียนะคะว่าเขาได้ถูกไล่ออกโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และก็เป็นผู้อำนวยการ ซี ไอ เอส เอ คนแรก จากนี้ไปก็ขอแนะนำตัวเองใหม่นะคะผ่านรัฐบาลผ่านครอบครัวด้วย แล้วอีกทวิตหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมในการทำงานรับใช้ประเทศและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก และวันนี้ผมได้ถูกไล่ออกแล้วนะคะ นี่ก็คือการใช้ Twitter อาจจะจงใจนะคะคุณนนยนา เพราะก็รู้ว่ายังไงเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์
ค่ะ
ทรัมป์ใช้ Twitter เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ออกมาบอกประชาชนด้วยเลยว่าเขาถูกกระทำอย่างไรบ้าง
มั่นใจว่าเป็นการตอบโต้นายทรัมป์แน่นอน เพราะว่านายทรัมป์จะชอบใช้ Twitter เพื่อที่จะโจมตีใครหลาย ๆ คน ซึ่งนายคริส เครปส์นะคะก็ไม่ต่างคือใช้ Twitter ในการบอกนะคะว่าเป็นคนแรกของ ซี ไอ เอส เอ ที่ถูกนายทรัมป์ที่ถูกรัฐบาลไล่ออก แล้วก็มาบอกด้วยนะคะว่า Honor to serve, we did it right, defend today, secure tomorrow แล้วก็ hashtag นะคะ protect twenty twenty
ค่ะก็คือยืนยันในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะบอกว่าต้องปกป้องวันนี้เพื่อที่จะมีอนาคตที่มั่นคงในวันข้างหน้า คือทางคุณคริสเครปจากที่ได้ฟังเสียงที่เขาพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือยืนยันว่าการเจาะระบบต่างๆในช่วงเวลาของการนับคะแนนการเลือกตั้งก็คาดการณ์กันอยู่แล้วว่าอาจจะมีบ้าง
ค่ะ
และก็ได้พยายามเตรียมความพร้อมเพราะว่าในตำแหน่งของคุณคริสเครปซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสำนักการดูแลความมั่นคงด้านไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานสังกัดกระทรวงมาตุภูมินะคะกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหน้าที่ตรงๆก็คือการดูแลระบบการเลือกตั้งนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้อย่างที่เราได้ยินข่าวก็จะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับระบบทั้งหมดเนี่ยออกมายืนยันเลยว่าระบบในปีนี้ปลอดภัยกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำ
และปลอดภัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ คือที่เขาออกแถลงการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าใครยังจำกันได้ คือบอกว่าเป็น safe จำ exact wording ไม่ได้ คือเป็นปลอดภัยมากแล้วก็ไม่มีหลักฐานที่ proof ได้นะคะว่ามีการโกงเกิดขึ้นด้วย
ค่ะก็การออกมาให้ข่าวต่างๆของกระทรวงด้านความมั่นคงแห่งมาตุภูมินี่ก็คงจะทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยไม่พอใจเพราะว่าเป็นการไปค้านสิ่งที่เขาพูดมาตลอดกล่าวหามาตลอดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทุจริตและจะต้องนับคะแนนใหม่นะคะก็เลยกลายเป็นว่าผู้อำนวยการของ
ค่ะ
ซี ไอ เอส เอ ก็คือคุณคริสเครปเนี่ยก็เลยถูกสั่งปลดกลางอากาศเลยนะคะเพราะว่า
ปลดแบบกระทันหันด้วยนะคะ คืออย่างก่อนต่อก่อนหน้านี้คือทาง ซี ไอ เอส เอ ก็บอกว่าเป็น most secure election in ยู เอส history ก็คือเป็นปลอดภัยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ย้อนแย้ง ในสิ่งที่นายทรัมป์พูดตลอดว่ามีการโกงเกิดขึ้น มีการโกงคะแนน มีการสลับคะแนนพวกนี้นะคะ สงสัยเรื่องนี้นะคะคงจะทำให้นายทรัมป์ไม่พอใจมากก็เลยโดนปลด
ค่ะการดูแลระบบเกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะทางสมาชิกพรรคเดโมแครตก็ออกมาประณามการกระทำคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และก็ระบุว่าจริงๆการดูแลระบบเนี้ยสำคัญอย่างมากเพราะว่าก็ต้องป้องกันการโจมตีจากจีนอิหร่านและรัสเซียถ้ายังจำกันได้ก่อนเลือกตั้งก็มีรายงานของ
ค่ะ
ซี ไอ เอ ออกมาด้วยนะคะว่าต้องระมัดระวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะถูกเจาะระบบโดยกลุ่มประเทศเหล่านี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งท่ามกลางสถานการณ์ที่โดนัลด์ ทรัมป์ก็ยังไม่ยอมประกาศยอมรับความพ่ายแพ้
ค่ะ
การเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นทางการก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะคุณดญนาแต่โจไบเดนก็ไม่ได้รอนะคะพยายามที่จะเดินหน้าทำงานพยายามที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ที่พอจะคุยได้แล้วก็เพิ่งจะจัดการประชุมกันผ่านระบบออนไลน์พูดถึงการเข้ามารับหน้าที่ในการดูแลความมั่นคงของในระดับประเทศเลยนะคะแล้วบอกว่าก็จะต้องเดินหน้าทำภารกิจเหล่านี้ต่อไปและอเมริกาจะต้องกลับมาและจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวต่อไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
There's a degree of enthusiasm and expectation that uh, we're gonna have difficulty meeting, but with my basic message, America's back, and it's no longer America alone. And, uh, and also, uh, you know, we, uh, we've been through a lot of damage done the last four years, in my view, and we need to rebuild our institutions uh, and our workforce to reflect the full strength and diversity of our country. And we're gonna focus, uh, need to focus on readiness, uh, uh, for whatever may come. And that's why I've asked you all to brief us today on what you see as the biggest challenges that, uh, we'll face and how to make sure that our, uh, our, our diplomacy, our military, our intelligence is ready to meet the, these crises.
เป็นการประชุมผ่านระบบ Virtual ผ่านออนไลน์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงความมั่นคงนะคะก็เป็นการขอร้องเจ้าหน้าที่ระดับสูงโดยตรงเลยค่ะคุณนนยนาว่าผมอยากทำงานแล้วอยากจะให้พวกคุณค่อยๆทยอยให้ข้อมูลเพื่อที่จะได้เข้ามารับรู้ทั้งเรื่องความมั่นคงทางการทหารแล้วก็เรื่องทางการทูตนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเสาหลักในการบริหารประเทศค่ะ
ค่ะ